สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนจ้ามื้อนี้แม่อ้วนสิพามากินข้าวกับ ผัดกะเพราหมูเนาะจ้าแซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ข้าวสวย จ้าแวะมากินข้าวนำแม่อ้วน แซ่บๆ กับข้าวจานเดียว เมนูวันฝนตกนะจ๊ะ ฝนตกลิ้นปล่อยๆ เมื่อวานนี่ก็ตกจ้ะตกลิ้นอยู่บัดเมื่อ อืม ครับ ใบกะเพราก็เก็บมาแตหน้าบ้านจ้ะ หอมหอม ผักปลอดสารพิษ บ่ได้เอาส้อมมานำจ้ะพี่น้อง ขี้คร้านหา มีหยังก็กินไปเนาะพี่น้องเนาะ คิดอยากแกงหน่อไม้อีกแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปหาซื้อหน่อไม้มาแกง คันว่างก็จะออกไปสวน บ่ได้ซื้อจ้ะสวนก็อยู่ไกล คันบ่ว่างคันฝนตกก็สิไปตลาดใกล้ๆนี่จ้ะ อืม โอ้คันข่อยคือคันอย่างนี้เนาะ คันมือ อืม รับมือหลานบ่หึ มีอัน เอฟ ซี ถามมา นั่งกินคนเดียวแซ่บอยู่บ่ว่าซั่นแซ่บคือเก่าล่ะจ้ะ อืม อยู่อั่น กับพ่อสร้างนู้นจ้ะกินข้าวกันคนละเที่ยหาลางมื้อก็ได้กินพร้อมกันอยู่จ้ะ หาลางมื้อก็กินคนละเที่ย คันเราหิวเราก็กินก่อนนะจ้ะ อันข้าวบ่พร้อมกัน เพิ่นว่าแม่อ้วนกินข้าวสวย กินกินข้าวสายล่ะพี่น้องภาษานั่นเนาะ ถ้าบ้านเฮาก็กินสวย ข้าวก็หุงเอา กินไปกินมากับเผ็ดอยู่พี่น้องเนาะที่แรก กินแรกๆว่าเผ็ดนะจ๊ะ กินไปกินมากับเผ็ดอยู่ แม่นว่าฝนตกกะ ฝนเช้าตกก็เอาอยู่เด้อพี่น้องอืม ได้เปิดพัดลมคือเก่า เปิดพัดลมเปิดแอร์คือเก่าจ้ะยามมื้อคืน อันมื้อคืนเนี่ยก็ฝนตกลิ้นจ้ะฝนตกลิ้นอยู่อั่น ลิ้นปล่อยๆล่ะจ้ะลิ้นอยู่เบิดคืนจ้ะมื้อคืน ก็ได้เปิดแอร์คือเก่า แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เปิดจ้ะเช้านี้บ่ได้เปิดพัดลม เย็นอยู่ แม่อ้วนนี่สิเป็นคนมักเฮ็ดกับข้าวกินเองจ้ะพี่น้อง น้อยจ้าน้อยน้อยน้อยนักน้อยนาที่สิไปซื้อ กับข้าวถุงมากินเนาะจ้าแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็ก็ซื้ออยู่เนาะจ้าเนาะ เป็นอาหารอีสานเป็นจั่งซี้เนาะจ้าแม่อ้วนเฮ็ดเอง ซื้อมาแล้วก็มาเฮ็ดเอง อืมสะเอะ คันมื้อใดยากอีหลีก็ซื้ออยู่จ้าขับรถไปซื้อมากิน คันมื้อใดก็ บ่ยากแม่อ้วนก็ ซื้อมาเฮ็ดกินเอาเนาะจ้า ซื้อมาเราก็ซื้อ วัตถุมาไว้เนาะจ้าเราก็มาเฮ็ด จ้าเฮ็ดกิน บ่ได้เอาส้อมมาพี่น้อง เบิดแล้วจ้า กินแค่อิ่มแล้วเนาะคนเราก็ได้ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ